มึงดูสิมันท้องคลอดลูกออกมาไม่มีผัว รู้ไปถึงอายไปอายไปถึงนั่นหรอพวกมึง
โอ๊ยเป็นฉันนะฉันอยู่ไม่ได้แล้วฉันฆ่าตัวตาย
จริงเหรอ
นี่แหละครับ ปากของชาวบ้าน นะครับ ซุบซิบนินทา
ลูกแม่
สมบัวนะไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไร
แม่จ๋า หัวใจแทบแหลก แตกเป็นเสียง เมื่อสิ้นเสียง ดาสา กอดลูกสะอื้นกลืนกล้ำหัวใจ แม่ช้ำจนชา ขอลาจากโลกโชคร้าย แล้วเขียน จดหมาย ลาแม่ ฝากหลานด้วย ช่วยดูแล ลูกหมด ทางแก้ ปัญหา ขอฝาก น้ำตา ลา ตาย ฝากไว้ ที่ชายพระอม ก่อนเคยกอด นอนกล่อม วันนี้ ต้อง ยอมหนี หน้า มีคนใจร้าย ตายจากโลก ดีกว่า ต้องถูก นินทา
ทิ้งลูกไว้ หวังจะไปโดด
แม่ขอโทษนะลูกนะ
หน้าผา
ไม่ทำไม่สนนะลูกนะ
ตัวตายก็รู้แล้วรู้รอดไปนะครับ
แม่ลาก่อน
มองหน้าไปที่ผาสาบาน